แค่5 นาที
เยี่ยวหน้ามึงสิ
ไม่กูจะเริ่มจากมึงก่อน
หน้ามึง
เออนะกูนะกูก็ได้กูจะกลับกล้องเนี่ย
แค่ไหนวะเนี่ยก็ไม่รู้สึกเลย อย่างนี้คือถึงยังวะ ไปตามฟิวกูไม่รักฟิวหมดเลย
อุ้ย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 
อุ้ย
อุ้ย อะไรอ่ะ
หลุดอีกแล้วเหรอ
โอ๊ย โอ๊ยเศร้าละ หรือเราเลิก หรือเราเลิก
แย่มันสู้เว้ย
หรือเราเลิกตก พี่ยินเอาหน่อย
รออยู่
ได้ยัง
เฮ้ยแล้วมึงดูดิ
อุ้ย เบ็ดตกฉลามปะเนี่ย
มันกัดตะขอหาย
พี่ได้ยังเร็วนี่คนเขารอดูปลาที่พี่ยินตกได้อยู่
ไม่ได้ มันสนุกสุดรอบแรกอะ
<laughs>
รอบที่แบบเฮ้ยเฮ้ยมา
อุ้ยอุ้ยอะไรอุ้ยมาแล้วมาแล้ว
กินฟรีวะเนี่ย อุ้ยอุ้ย
เอาหนูเอาขึ้นเร็ว อุ้ย
โอ้ยชิ้นนิ้วจะขาดแล้วด้วย
ไม่ใช้อันนั้นหมุนดิไม่
ไอพอหมุนเลยพอหมุน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อะไรอ่ะ มึงเรือมันจะคงมันจะลมไหมเนี่ย
ไม่
เดี๋ยวช่วยหมุนด้วย
ทำไมไม่หมุนอ่ะนะ
หนูหมุนสิลูก
หมุนด้วยอันนั้นด้วย
เร็วเดี๋ยวมันหนี กูว่าตกโลมาได้เอาดีๆ
หมุนอยู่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 ช่วยกัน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 
ว่าไม่
ติดท้องเรือ
ติดท้องเรือ
ไม่ใช่
อันนี้
ปลา
ปล่อยมันดูก่อน ลองปล่อยมันดูก่อนมันลากไหม
ลาก
ลากอยู่ใช่ไหม
ลากมันลากพี่ว่า โอ๊ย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 
หลุดเหรอ
ใช่เหรอ
หลุดปะวะ
น่าติดท้องเรือ
เฮ้ยไม่
ปลาจริงมันขาดไปเลย
เนี่ยอีกแล้วไม่ได้อีกแล้วแล้วแม่งแบบ
ไม่แล้วกูไม่ไลฟ์แล้วนะกูไม่ได้เก็บฟุตเลยอะถ้ากูไลฟ์อะ
ปลาอะไรวะ ฉลามไหมเนี่ย
ฉลามละ เศร้าละพี่บอล เศร้าละพี่
มันกินของผมไปแล้วมันกินของผมหมดเลย
Bring the fish, bring the fish. No fish, no dinner.
No fish
เขาต้องคาถาแล้ว
No fish no dinner เหรอ
Yeah, no fish, no dinner.
เขาต้องคาถาแล้ว
แล้วพี่โก้แล้วดูความ
เอา
อ๋อเบ็ด ไม่ต้องเข้าห้องแล้ว
Love you love you
เออ no fish no dinner no dinner no money นะ เอาไหม
No fish นะโมนะโม love you love you
เออเอาละ ป้าคนนี้เขานั่งตกสบายใจละ
เป็น feel
อยากเป็นผัก
มานี้จะอ่ะกูไม่ทุรทำอะไรแล้วอ่ะ bye bye หน่อย bye bye หน่อย
งับอ่ะต้องดึงเลยไม่งั้นมันจะลาก
bye bye ค่ะ
เก็บ
เออ
เก็บไว้เร็ว
เก็บฟุตละเก็บฟุต